รีวิวเครื่องเล่นวิทยุวินเทจนะครับ เป็นแบบพกพา Solid State เป็นยี่ห้อ Sony นะครับ Made in Japan นะฮะ ตัวนี้โตเกียว Japan นะครับ โมเดล TFM-110D นะครับ มี 3 คลื่นนะฮะ ขออนุญาตซูม จะมี S FM SW MW คือ AM บ้านเรานะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะ FM รับได้ถึงในนี้เขียนไว้ 90 นะครับ แต่ว่ารับได้จริงถึงประมาณ 93 เมกะเฮิรตซ์นะครับ โดยประมาณนะฮะ มีช่องพวก MPX Line Out แล้วก็ Aux In นะครับ ใช้งานได้หมดนะฮะ ตัวนี้มี H Tone L Tone แล้วก็ตัวเชื่อมกับ ระบบวิทยุของ Sony ที่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เป็นอีกโมเดลหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีช่องเสียบไฟ DC เป็น 4.5 โวลต์ลบในนะครับ APFC on off นะฮะ ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบก่อนเลย ใช้ถ่าน 3 ก้อนนะครับ ตัวนี้ ถ่านต้อง ใช้ไขควงหรือว่าใช้เหรียญนะครับ ใช้เหรียญบาทนะ ไขตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ขายให้เฉพาะตัวเครื่องนะครับ ไม่มีถ่าน ไม่มีอะแดปเตอร์ AC ให้นะฮะ ตัวนี้ขายเฉพาะเครื่องนะครับ เป็นงานสะสมงานตั้งโชว์สวยมากนะครับ ตัวนี้นะฮะ Made in Japan นะครับ ใช้งานได้นะฮะ ถึง 93 เมกะเฮิรตซ์นะ FM นะครับ โดยประมาณนะครับ ไม่มีถ่านแถมให้นะ เป็นถ่านเบอร์ C 3 ก้อนนะฮะ โดยการไขน็อตออกมา ใช้ ไขควงแบนหรือว่าใช้เหรียญบาทก็ได้ฮะ ในการยึด นะฮะ ในการไขตรงนี้นะฮะ เวลาใส่ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไขเข้าไป นะครับ เดี๋ยวทดสอบนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นตัวเปิดปิดนะฮะ แล้วก็เป็น volume
สามารถรองรับ
อันนี้ตัวจูนคลื่นนะ หน้าปัดถึง 90 เมกะเฮิรตซ์แต่ว่าใช้งานได้จริงประมาณ 93 เมกะเฮิรตซ์โดยประมาณ อันนี้ FM นะครับ FM จะเริ่มจาก 87 เมกะเฮิรตซ์นะบ้านเรา
ท่านประธาน ผมอยากเห็นการเร่งรัดผลักดันการจัดสรรที่ดินกองทัพ
อันนี้ 87.5 นะฮะเป็น ที่
ที่มีอยู่เนี่ย
รัฐสภานะ
ให้พี่น้อง
ปีที่3เรากินแปะก๊วยก่อนนอนเนี่ยหลับส5ต่อปี เปิดให้ขอสินเชื่อได้เลยคะ
ก็ฝนมาไง
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อันนี้ประมาณ 91 เมกะเฮิรตซ์ FM สวพนะครับ
คุณสุทธิชาติหรือเปล่าคะบอกว่าถ้าข้ามลมแรงมีเม็ดฝนแหม
สวพ 91นะครับ FM สวพ 91
แพทย์ที่ไหนก็ได้
ทันตแพทย์
เวลาจะรักษาถ้าไม่ดีขึ้น
อันนี้ประมาณ
เภสัชกร
มันโชว์ว่าไม่ดีขึ้น
ใบประกอบโรคศิลปะใบประ
92 90 อันนี้ประมาณ 93 โดยประมาณนะครับ
เวชกรรมต้องไม่เกิน
ผม
20 ปีขึ้นไป
ได้ประมาณนี้นะครับ
และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะ
ส่วน AM ก็เลื่อนมาคำว่า MW รับคลื่นได้ชัดเจน
คุยกันฉันพี่น้องกับอาจารย์ฝังทองกองทอง
อันนี้ AM เสียงดีมากนะครับใช้ถ่านแค่3 ก้อนนะหรือว่าใครมีอะแดปเตอร์
โรคนวด
DC 4.5 โวลต์ลบในนะฮะ ลบใน
ปราณยา
ใช้งานได้นะ
สมุนไพร
ด้านข้างนี้นะฮะ
ที่มีพุทธคุณสูงประหยัด
อันนี้ AM เลื่อนขึ้นด้านบน FM ถึง 93 เมกะเฮิรตซ์โดยประมาณนะครับ เสาวิทยุตรงรุ่นนะฮะ หัวแดงตรงรุ่นเลยหายากนะครับ เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ เลข volume ทุกอย่าง
เราจะต้องคุยกันว่างๆนะคะ
มีครบหมดนะครับ
บริการคุณภาพพบ
ชะลอตัวช้านะครับช้าไปนู่นเลยถึง เลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะครับเลี่ยงเมืองปากเกร็ดบางจุดนี้เริ่มจะมีน้ำนองบนพื้นผิวจราจรบ้างแล้วนะครับแต่ว่า
ปิดเครื่องก็ประมาณนี้นะปิดตัวนี้ดังแก๊กเข้ามานะฮะต้องเป็น volume แล้วก็เป็น on off นะฮะส่วนตัวนี้เป็นตัวจูนคลื่นนะครับ ตัวเครื่องสวยนะครับมีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลาถือว่าสวยมากนะฮะตัวนี้น้ำหนักดีเลยทีเดียวนะฮะด้านหน้าเป็นอลลอยนะฮะด้านข้างจะเป็นพลาสติกนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ